ทักทายกันครับทักทายกัน ชาวสวนปาล์มครับ ยาวๆครับวันนี้ยาวๆเลย
วันที่สองแล้วครับผม จะเสร็จไหมครับ
สาวเกษตรกร ชาวสวนปาล์ม มารับชมกันได้ครับผม ได้ได้ได้ สวยสวย มีเลขดีๆหัวนี่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้อง ตัดปาล์มมันเมื่อยแล้ว ว่าอยากถือเลขกลับไปอยู่บ้านแล้ว <laughs> เพราะละ คนอีสานมาทำงานทางใต้ครับ ทำมาหลายปีแล้ว ค่าแรงก็ซ้ำเก่าอยู่ พอ สุกจนสุกเนาะปาล์มเนาะ เสียมต้องคมเติบพี่น้อง แต่ว่าอันเบิดแฮงแล้วก็สิคือบ่คมปานใดดอกเสียม ตอนเช้าแฮงดีอยู่ครับ บ่ายมาก็ ลอย
ขาดแล้วมั้ง หนีบเนาะ
เออนั่นแหละ
ขาดบอก
ให้เขามารับชมคลิปนี้ครับ ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง ปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นห่วงกันเบิดครับ
นี่พี่จะบอก
<laughs> นี่เด้ พี่น้องเอ้ย สุขดีครับ ผู้เสียบก็เสียบจับเสียบจับ ถ่ายกับบ่ทันแล้วพี่น้องเสียบเร็วหลาย อ้วนโอ้เฮ็ดง่ายเนาะ สำหรับใครที่ยังแทงไม่เป็นนะครับ เข้ามารับชมได้ เอาไปปฏิบัติทำได้นะครับ ดูเป็นตัวอย่างได้ สวยครับ
คลิปนี้สวัสดีครับ